วิกฤตแบบนี้ถ้าเราไม่รู้จักช่วยกันหรือจับมือกันแบ่งปันกันอ่ะมันไม่รอดหรอกใช่ป่ะแต่ถ้าเรารู้จักช่วยกันอะไรกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ จริงๆแล้วบางสาขาไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่าเขาก็ไปซื้อของเองอะไรเองใช่ไหมคะแต่ความรู้สึกตอนนั้นคือแบบเฮ้ยปิดก่อนเราต้องรับผิดชอบต่อสังคมคือวันที่เจ๊ตัดสินใจปิดนั่นน่ะ ของเจ๊เจ๊กล้าพูดเลยว่าเจ๊ทิ้งเป็นแสนเลยค่ะ เพราะเจ๊รู้ว่าถ้าเราเปิดไปอ่ะมันไม่คุ้มคำว่าไม่คุ้มของเจ๊คือถ้าสมมติเราเป็น เพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่าแต่เจ๊คิดว่าถ้าเกิดเราเป็น ถ้าเกิดคนอื่นมาติดต่อไปอีกล่ะมันก็เหมือนจะเป็นภาระให้สังคมใช่ไหม หลายหลายคนที่เป็นเราไม่กล้าที่จะตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าได้ลงของไปเยอะแล้วใช่ป่ะมันก็เลยทำให้เกิดเนี่ยคลัสเตอร์ขึ้นไปเรื่อยๆของเจ๊พอรู้ปุ๊บปิดเลยลูกยังบอกว่าโหแม่ของหนูก็เพิ่งเอาของไปนะของหนูก็ต้องห้าหกหมื่นเจ๊ก็บอกกับลูกบอกว่าโอเคไม่เป็นไรลูก อย่างน้อยอ่ะเราก็เคยได้มาบ้างแล้วมันก็ต้องมีเสียบ้างคือเราจะได้อย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ลูกเจ๊ก็เลยโอเคกับทุกคนแล้วเจ๊ก็สั่งเลยว่า วันที่แต่ละสาขาเปิดของที่มันเหลืออยู่ในตู้อะไรก็แล้วแต่ให้ทิ้งให้หมดแล้วสั่งของใหม่เข้ามาแม้กระทั่งที่ร้านเจ๊ก็เหมือนกัน <laughs> วันนี้วันแรกที่เปิดอ่ะเจ๊อยากจะบอกว่า สิบกว่าปีที่เจ๊ขายมาเจ๊ไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้เลยหรืออาจจะเราปิดมาร่วมเดือนแล้วลูกค้าไม่รู้ก็ได้ใช่ไหมคะก็ก็บอกว่าวิกฤตครั้งเนี้ย หนักหนามากเจ๊คุยกับลูกถ้าเราขนาดเนี้ยคนอื่นอะจะขนาดไหนเจ๊ก็ทำใจแหละเพราะว่าด้วยอย่างเงี้ยตัวเราเองอะถามว่าเรายังไม่อยากออกจากบ้านเลยเอาจริงๆนะเจ๊ยังไม่อยากเปิดด้วยซ้ำแต่ด้วยลูกน้องที่ต้องดูแลเนาะถ้าเราปิดเอาตัวรอดคนเดียวอะลูกน้องก็ตาย เมนูยังปกติแต่อาจจะลดปริมาณลงอย่างสมมุติว่าเจ๊เคยทำแบบสิบห้าโลเจ๊ก็จะลดลงมาเหลือสิบโล เจ๊มองว่า คนน่าจะน้อยอะจากที่เราสังเกตเนาะก็เลยบอกลูกน้องบอกว่าทำน้อยไว้ก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยทำเสริม แต่ว่าเจ๊ก็ยังทำข้าวแจกอยู่นะเมื่อวานเนี้ยเจ๊ทำไป สามพันแปดร้อยหกสิบ กล่องให้วันนี้จะทำไปทั้งหมดหกร้อยสามสิบ กล่องเพิ่งจะรับไปกันหมดที่เจ๊ยังไม่เป็นอ่ะก็ก็ซัพพลายเออร์เจ๊น่ารักมากเขาก็เริ่มโทรหาเจ๊แล้วว่าเออเจ๊ยังมีโครงการที่จะทำข้าวออกไปแจกเหมือนครั้งแรกไหม เจ๊บอกมีเจ๊จะแจกคนที่กักตัวอยู่กับบ้านเจ๊พูดอย่างนี้แล้วพอสุดท้ายปุ๊บเจ๊เป็นเองเจ๊ก็โทรไปบอกทางซัพพลายเออร์เจ๊บอกอย่าพึ่งเดี๋ยวขอเจ๊กลับออกมาก่อนพอเจ๊กลับออกมาปุ๊บเจ๊ก็โทรหาเขาเจ๊พร้อมที่จะทำแล้วนะทุกคนก็โอเคส่งของมาช่วยเจ๊อะไรอย่างเงี้ย เจ๊เข้าใจอ่ะบางคนกลัวแต่กลัวจนแบบไม่ไม่มีสติอะค่ะ อ่ากลายเป็นรังเกียจคนที่เป็นโควิด คือเจ๊อยากจะให้อ่าสื่ออะค่ะ หรือแม้กระทั่งรัฐบาลก็แล้วแต่ ออกมา อธิบายให้กับประชาชนเข้าใจว่าคนที่ติดโควิดแล้วอย่างเจ๊เนี่ยพอหายแล้วอ่ะมันมีภูมิต้านทานอยู่ในตัวหรืออย่างลูกน้องเจ๊อะ ตอนที่เจ๊เป็นอ่ะเขาไปตรวจแล้วเขาก็ออกมาว่าไม่เป็น แต่เขาอยู่บ้านเช่ากลายเป็นว่าคนที่อยู่บ้านเช่าอ่ะมาลุมด่าเขาจนเขาต้องไปอยู่กับแม่เขาอ่ะ เจ๊ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องใช้สตินิดนึงไหมไม่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเท่าแก่เป็นแล้วลูกน้องแม่ต้องเป็นทั้งหมดมันไม่ใช่ไงแม้กระทั่งสาขาที่อยู่ไกลๆอย่างบางบัวทองซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยอ่ะเจ๊บอกว่ากลัวดีแต่อย่ารังเกียจ อยากให้คนที่ที่ไปไหนมาไหนได้อย่างเงี้ยช่วยเหลือเขาซื้อข้าวมาแฝนให้เขาอย่างน้อยตอนนี้มันเป็นเป็นเวลาที่เราอ่ะจะได้ได้ทำความดีแหละเอาไว้ง่ายแล้วได้ผูกมิตรกับเพื่อนบ้านด้วยใช่ไหม วิกฤตแบบนี้ถ้าเราไม่รู้จักช่วยกันหรือจับมือกันแบ่งปันกันอ่ะมันไม่รอดหรอกใช่ป่ะแต่ถ้าเรารู้จักช่วยกันอะไรกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ อย่าเอาตัวรอดคนเดียวคนเรามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะเวลาเดินมันต้องเดินไปพร้อมๆกันถ้ามึงวิ่งนำหน้าไปก่อนเดี๋ยวมึงก็ไปสะดุดล้มจริงป่ะ ก็อาจจะต้องมองไปเรื่อยๆอาจจะต้องค่อยๆดูก่อนว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเจ๊เปิดไปอีกอาทิตย์หนึ่งอะแล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมเราอาจจะไม่ขยายตอนนี้อาจจะค่อยๆดูไปก่อนว่าเออเราค่อยๆค่อยๆเดินไปดีกว่าไหม เพราะว่าตอนนี้คนก็ติดต่อมาเยอะกับการที่จะไปออกไปเปิดร้านเนาะเจ๊ก็อธิบายให้เขาฟังว่าโอ้โหมันยังน่ากลัวแล้วก็ยังโหดอยู่นะคือข่าวแต่ละวันมันยังไม่นิ่งอ่ะใช่ไหมแล้วตลาดก็ ปิดกันแทบหมดหาซื้อของคือยากมาก โอ้เจ๊เข้าใจเลยนะตอนนี้คนที่ค้าขายแล้วก็แบบ ต้องใช้คำว่าโคตรสงสารเลยอะจากตัวเราเองเรายังขนาดนี้ แล้วคิดดูนะพ่อค้าแม่ค้าบางคนอะต้องกู้เงินอะ ต้องจ่ายดอกแต่ละวันเนี่ย เจ๊เชื่อเลยว่าคนพวกนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอน คือเจ๊ก็อยากให้รัฐบาลอะเราออกมามองมองคนพวกนี้มองแม่ค้ามองให้ลึกดูซิว่าเขาลำบากขนาดไหน ขนาดเจ๊กินสตาร์บัคเจ๊บอกลูกว่าเฮ้ยตอนนี้แม่ไม่สามารถกินกาแฟแก้วเป็นร้อยได้อะคือเราต้องแบบ ประหยัดแล้วอะ แต่แต่วิกฤตเนี้ยดีอย่างหนึ่งสอนให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับเจ๊อะสำหรับทุกคนอะเจ๊ว่าคือเงินสดไม่ใช่ข้าวของเลย